ซึ่งภาคใต้ของเราก็ถือว่าติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศเหมือนกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็บรรดาประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ เหล่านั้นตอนนี้พากันเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ อย่างเช่นทัวร์มาเลเซียแล้วก็ทัวร์สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้แห่กันเข้ามาอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาบ้านเรากันหลายกรุ๊ปทัวร์เลยนะคะ เพราะว่าที่นั่นมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์กันเหมือนทุกปีที่ผ่านมาด้วย โดยในปีนี้นะคะได้มีการจัดงาน Midnight สงกรานต์ค่ะ ซึ่งก็จะเล่นน้ำกันได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนข้ามคืนกันเลยนะคะ ที่นี่คึกคักกันตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการทยอยเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ โดยเฉพาะบริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศสาม ถนนเสน่หานุสรณ์ ถนนธรรมนูญวิถี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสี่ นี้ หรือว่าการสาดน้ำยามค่ำคืนค่ะ
ครับ
บางคนบอกว่าเล่นกลางวันแดดร้อนเดี๋ยวผิวเสีย
อืม เดี๋ยวนี้คนเล่นน้ำสงกรานต์กลางคืนก็มีเยอะแล้วนะครับ
นี่ไงที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะเล่นน้ำกันได้ กลายเป็นเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวสงกรานต์หาดใหญ่ไปแล้วนะคะ
ครับ
โดยนักท่องเที่ยวนั้นจะได้สนุกสนานกับปาร์ตี้โฟม ที่ไม่ใช่เป็นโฟมธรรมดา เป็นโฟมมีสีด้วย
อืม
อ่าเขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้โฟมสีแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ
ครับ
จะมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวคืนนี้ต้องรอติดตามดูนะคะ แล้วก็มีขบวนแห่ Carnival Midnight สงกรานต์ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหลักที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลย โดยทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ คุณพานุวรมิตร อยู่ที่สำนักงานหาดใหญ่ก็บอกว่าสงกรานต์ปีนี้คึกคักอย่างมาก เนื่องจากว่าไปตรงกับช่วงสุดสัปดาห์ ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเรื่อยเลย
ครับ
จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศ จากมาเลเซียเนี่ยเข้ามามากกว่าในช่วงเวลาปกติ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีเลยนะคะที่เราจะดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามาใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะ
อืม
ซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ซื้อความประทับใจที่จะเกิดขึ้นกับเทศกาลอย่างไทยแบบสงกรานต์นี้ค่ะ